พันธุศาสตร์ สอวน ยากจริงเหรอ น้องๆ เคยรู้สึกไหม เจอโจทย์พันธุศาสตร์ในข้อสอบ สอวน แล้วแบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี บางโจทย์เขียนยาวอ่านแล้วงง วันนี้พี่จะสอนเทคนิคเด็ดที่จะทำให้น้องๆ อ่านโจทย์และรู้ทันทีว่าจะต้องทำอะไร ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โดยไม่ต้องทำตาราง Punnett square ก็ได้คำตอบ ก่อนอื่นน้องๆ ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ ที่กลัวพันธุศาสตร์ แล้วมาลองทำโจทย์แบบง่ายๆไปด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ จากโจทย์ได้ให้จีโนไทป์ของต้นพ่อและต้นแม่มาผสมกัน แล้วถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อกอไก่ สเปิร์มที่มาปฏิสนธิมีจีโนไทป์หลากหลายกว่า egg ข้อนี้เป็นการวัดความรู้เรื่องการหาจำนวนเซลล์สืบพันธุ์จากจีโนไทป์ของต้นพ่อและต้นแม่ที่โจทย์ให้มา ว่ามีโอกาสหรือความเป็นไปได้กี่แบบ โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ การหาจำนวนเซลล์สืบพันธุ์หาได้จากสูตร สองกำลัง n โดยที่ n แทนด้วยจำนวนคู่ของยีนที่เป็นเฮเทโรไซกัส เช่น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก เป็นต้น ดังนั้นจากจีโนไทป์ของต้นพ่อมีเฮเทโรไซกัสทั้งหมด สี่ คู่ยีน ได้แก่ B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก E ใหญ่ E เล็ก และ F ใหญ่ F เล็ก ดังนั้น n จึงเท่ากับ สี่ สองกำลัง สี่ เท่ากับ สิบหก แบบครับ จากจีโนไทป์ของต้นแม่มีเฮเทโรไซกัสทั้งหมด สาม คู่ยีน ได้แก่ D ใหญ่ D เล็ก E ใหญ่ E เล็ก และ G ใหญ่ G เล็ก ดังนั้น n เท่ากับ สาม แทนค่าสูตร สองกำลัง สาม เท่ากับ แปด แบบครับ ดังนั้นข้อกอไก่ สเปิร์มที่มาปฏิสนธิมีจีโนไทป์หลากหลายกว่า egg จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ขอไข่ลูกที่ได้มีจีโนไทป์และฟีโนไทป์แตกต่างกัน เก้าสิบหก และ สามสิบสอง แบบตามลำดับ โดยนำจีโนไทป์ในต้นแม่และต้นพ่อมาผสมกัน ดังนี้ เทคนิคในการหาจำนวนจีโนไทป์และฟีโนไทป์ทำได้โดยการนำจีโนไทป์ของแต่ละคู่ยีนมาผสมกัน แล้วนำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนมาคูณกัน มาดูกันครับว่าทำยังไง จากจีโนไทป์ของต้นพ่อและต้นแม่ที่โจทย์ให้มา ให้นักเรียนนำยีนคู่ที่หนึ่ง A เล็ก A เล็ก จากต้นพ่อผสมกับ A ใหญ่ A ใหญ่จากต้นแม่ ความน่าจะเป็นของจีโนไทป์ที่เป็นไปได้ของยีนคู่ที่หนึ่งจะได้ออกมาเป็นแบบเดียว คือ A ใหญ่ A เล็ก คิดเป็นหนึ่งแบบ ยีนคู่ที่สองให้นักเรียนนำ B ใหญ่ B เล็ก จากต้นพ่อ ผสมกับ B เล็ก B เล็ก จากต้นแม่ ความเป็นไปได้ของจีโนไทป์ทั้งหมดจะได้สองแบบคือ B ใหญ่ B เล็ก และ B เล็ก B เล็ก คิดเป็นจำนวนจีโนไทป์ทั้งหมดสองแบบ ยีนคู่ที่สามให้นักเรียนนำ C ใหญ่ C เล็ก จากต้นพ่อ ผสมกับ C เล็ก C เล็ก จากต้นแม่ ความเป็นไปได้ของจีโนไทป์ทั้งหมดจะได้ออกมาสองแบบคือ C ใหญ่ C เล็ก และ C เล็ก C เล็ก คิดเป็นจำนวนจีโนไทป์ทั้งหมดสองแบบ ยีนคู่ที่ สี่ ให้นักเรียนนำ D ใหญ่ D ใหญ่จากต้นพ่อ ผสมกับ D ใหญ่ D เล็กจากต้นแม่ ความน่าจะเป็นของจีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด จะได้ D ใหญ่ D ใหญ่ และ D ใหญ่ D เล็ก คิดเป็นจำนวนจีโนไทป์ที่แตกต่างกันทั้งหมด สอง แบบ ยีนคู่ที่ ห้า ให้นักเรียนนำ E ใหญ่ E เล็กจากต้นพ่อผสมกับ E ใหญ่ E เล็กจากต้นแม่ ความน่าจะเป็นของจีโนไทป์ทั้งหมดจะได้ออกมาเป็น สาม แบบ ได้แก่ E ใหญ่ E ใหญ่ E ใหญ่ E เล็ก และ E เล็ก E เล็ก ยีนคู่ที่ หก ให้นักเรียนนำ F ใหญ่ F เล็กจากต้นพ่อ ผสมกับ F เล็ก F เล็กจากต้นแม่ จีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด สอง แบบก็คือ F ใหญ่ F เล็ก และ F เล็ก F เล็ก ดังนั้นคิดเป็นจำนวนจีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด สอง แบบ ยีนคู่ที่ เจ็ด ให้นักเรียนนำจีโนไทป์ G เล็ก G เล็กจากต้นพ่อ ผสมกับยีน G ใหญ่ G เล็กจากต้นแม่ จะได้จีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด สอง แบบ คือ G ใหญ่ G เล็ก และ G เล็ก G เล็ก คิดเป็นจำนวนจีโนไทป์ที่แตกต่างกัน สอง แบบ จากนั้นให้นักเรียนนำจำนวนจีโนไทป์ของแต่ละคู่ยีนมาคูณกัน ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสองคูณสองคูณสองคูณสามคูณสองและคูณสองเท่ากับ เก้าสิบหก แบบ การหาจำนวนฟีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดจากคู่ผสมที่โจทย์ให้มา สามารถใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีน แล้วนำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนมาคูณกัน ยีนคู่ที่ หนึ่ง ให้นักเรียนนำจีโนไทป์ A เล็ก A เล็กจากต้นพ่อ ผสมกับ A ใหญ่ A ใหญ่จีโนไทป์จากต้นแม่ จะได้ลูกที่มีฟีโนไทป์แตกต่างกันทั้งหมด หนึ่ง แบบ ยีนคู่ที่ สอง ให้นักเรียนนำ B ใหญ่ B เล็กจากต้นพ่อผสมกับ B เล็ก B เล็กจากต้นแม่ จะได้ลูกที่มีฟีโนไทป์ที่แตกต่างกันทั้งหมด สอง แบบ คือลักษณะเด่น B ใหญ่ B เล็ก และลักษณะด้อย B เล็ก B เล็ก ยีนคู่ที่ สาม ให้นักเรียนนำ C ใหญ่ C เล็กจากต้นพ่อผสมกับ C เล็ก C เล็กจากต้นแม่ จะได้ลูกที่มีฟีโนไทป์แตกต่างกันทั้งหมด สอง แบบ คือเด่น ลักษณะเด่น ซึ่งมีจีโนไทป์เป็น C ใหญ่ C เล็ก และลักษณะด้อย C เล็ก C เล็ก ยีนคู่ที่ สี่ ให้นักเรียนนำ D ใหญ่ D ใหญ่จากต้นพ่อผสมกับ D ใหญ่ D เล็กจากต้นแม่ จะได้ลูกที่มีฟีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดแบบเดียวก็คือเป็นลักษณะเด่น เนื่องจากทุกจีโนไทป์ของลูกมีอัลลิล D ใหญ่ซึ่งเป็นอัลลิลเด่นข่มการแสดงออกของอัลลิลด้อยอยู่ ยีนคู่ที่ ห้า ให้นักเรียนนำ E ใหญ่ E เล็กจากต้นพ่อผสมกับ E ใหญ่ E เล็กจากต้นแม่ จะได้ลูกที่มีฟีโนไทป์แตกต่างกันทั้งหมด สอง แบบ ได้แก่ลักษณะเด่น E ใหญ่ E ใหญ่ และ E ใหญ่ E เล็ก และลักษณะด้อย E เล็ก E เล็ก ยีนคู่ที่ หก ให้นักเรียนนำ F ใหญ่ F เล็กจากต้นพ่อผสมกับ F เล็ก F เล็กจากต้นแม่ จะได้ลูกที่มีฟีโนไทป์แตกต่างกันทั้งหมด สอง แบบ คือลักษณะเด่น F ใหญ่ F เล็ก และลักษณะด้อย F เล็ก F เล็ก ยีนคู่ที่ เจ็ด ให้นักเรียนนำ G ใหญ่ G เล็กจากต้นพ่อผสมกับ G เล็ก G เล็กจากต้นแม่ จะได้ฟีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด สอง แบบ คือลักษณะเด่น G ใหญ่ G เล็ก และลักษณะด้อย G เล็ก G เล็ก จากนั้นให้นักเรียนนำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนมาคูณกัน ได้แก่หนึ่งคูณสองคูณสองคูณหนึ่งคูณสองคูณสองคูณสอง จะได้ความน่าจะเป็นของฟีโนไทป์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเท่ากับ สามสิบสอง แบบ ดังนั้นข้อขอไข่ลูกที่ได้มีจีโนไทป์และฟีโนไทป์แตกต่างกัน เก้าสิบหก และ สามสิบสอง แบบตามลำดับจึงเป็นคำตอบที่ถูก ข้อคอควาย ลูกที่ได้จะมีจีโนไทป์เป็น homozygous recessive ได้มากสุด หก ยีน วิธีทำให้น้องๆพิจารณาทีละคู่ยีน ตัวอย่างเช่น คู่ยีนคู่ที่หนึ่ง พ่อมีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็ก ผสมกับแม่ที่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ จะได้ลูกออกมามีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก ซึ่งไม่มีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น homozygous recessive เลย ดังนั้นการที่จะได้ลูกออกมาเป็น homozygous recessive เนี่ย จะต้องมีอัลลีลด้อยที่พบได้ทั้งในพ่อและแม่ ยีนคู่ที่สอง ผสม B ใหญ่ B เล็กจากต้นพ่อและ B เล็ก B เล็กจากต้นแม่ จะเห็นว่ามี B เล็กจากทั้งพ่อและแม่ จึงมีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น homozygous recessive B เล็ก B เล็ก ยีนคู่ที่สาม ผสม C ใหญ่ C เล็กจากต้นพ่อและ C เล็ก C เล็กจากต้นแม่ ดังนั้นจะพบว่ามี C เล็กจากทั้งพ่อและแม่ จึงมีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น C เล็ก C เล็ก ยีนคู่ที่สี่ ผสม D ใหญ่ D ใหญ่จากต้นพ่อและ D ใหญ่ D เล็กจากต้นแม่ จะไม่มีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น D เล็ก D เล็กได้เลย เนื่องจากไม่พบ D เล็กในต้นพ่อ ยีนคู่ที่ห้า ผสม E ใหญ่ E เล็กจากต้นพ่อและ E ใหญ่ E เล็กจากต้นแม่ ดังนั้นจะสังเกตเห็น E เล็กจากทั้งต้นพ่อและต้นแม่ จึงมีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น E เล็ก E เล็ก ยีนคู่ที่หก ผสม F ใหญ่ F เล็กจากต้นพ่อและ F เล็ก F เล็กจากต้นแม่ ดังนั้นจะเห็นอัลลีล F เล็กจากทั้งต้นพ่อและต้นแม่ จึงมีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น F เล็ก F เล็ก และยีนคู่ที่เจ็ด ผสมพ่อ G เล็ก G เล็กกับแม่ G ใหญ่ G เล็ก พบ G เล็กได้ทั้งต้นพ่อและต้นแม่ ดังนั้นจึงมีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น G เล็ก G เล็ก ดังนั้นจากการผสมพ่อแม่คู่นี้จะมีโอกาสได้ลูกออกมามีจีโนไทป์เป็น homozygous recessive ได้ทั้งหมด ห้า คู่ยีน ข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ผิดครับ ข้ององู ลูกที่ได้จะมีจีโนไทป์เป็น heterozygouse หรือพันทางได้มากสุด เจ็ด คู่ยีน วิธีการทำในข้อนี้เหมือนกับวิธีการทำในข้อคอควาย โดยให้นักเรียนพิจารณาทีละคู่ยีน ตัวอย่างเช่น คู่ยีนคู่ที่หนึ่งมีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็ก คู่ยีนที่สองก็มีโอกาสได้ลูกออกมาเป็น B ใหญ่ B เล็กเช่นกัน โดยให้นักเรียนทำตามขั้นตอนนี้จนครบทุกคู่ยีน ดังนั้นจากการผสมพืชที่มีจีโนไทป์ดังกล่าว มีโอกาสได้ลูกมีจีโนไทป์เป็น heterozygouse ได้มากสุด เจ็ด คู่ยีนจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ดังนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องของข้อสอบข้อนี้ จึงตอบข้อคอควายครับ เป็นไงกันบ้างครับน้องๆ พันธุศาสตร์ง่ายนิดเดียว อย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ให้กำลังใจ และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ